คลิปที่ทุกคนกำลังเห็นอยู่นี้กำลังเป็นคลิปที่เป็นไวรัลมากๆ ในโลกของออนไลน์นะคะ ซึ่งหลายๆ คนได้ดูคลิปนั้นแล้ว ดูคลิปไปก็ยิ้มตามคลิปน้องเขา นั่นก็คือเดลิป มาดูซันกา หนุ่มชาวศรีลังกานะคะ เขาได้เริ่มต้นชีวิตขายดอกไม้มาตั้งแต่เด็ก เขาต้องลาออกจากโรงเรียนเพื่อออกมาหาเงินเลี้ยงครอบครัว เขาวิ่งตามรถบัสของนักท่องเที่ยวเพื่อขายดอกไม้ป่า ถึงแม้จะเหนื่อยและร้อนมากแค่ไหน เขาก็ยังโบกมือและยิ้มอยู่ตลอดเวลา และวันที่เปลี่ยนชีวิตเขาก็มาถึง วันนั้นเป็นวันที่รถทัวร์จีนวิ่งผ่านในจุดที่เขาขายดอกไม้ จุดแรกคนบนรถก็ไม่ได้สนใจเขา และรถทัวร์นักท่องเที่ยวก็ขับผ่านไป ผ่านมาโค้งที่ 2 ที่ 3 และที่ 4 เด็กหนุ่มคนเดิมก็ยังยืนยิ้มและโบกมือทักทาย นั่นทำให้นักท่องเที่ยวชาวจีนประทับใจความพยายามของน้องเขาเป็นอย่างมาก จนมาถึงโค้งที่ 5 โค้งสุดท้าย นักท่องเที่ยวชาวจีนที่อยู่บนรถทุกคนต่างบอกให้จอดรถและให้เขาขึ้นมาขายดอกไม้บนรถได้ เด็กหนุ่มได้ขึ้นมาขายดอกไม้บนรถ รองเท้าก็ไม่ได้ใส่ ด้วยใบหน้าที่เปื้อนไปด้วยรอยยิ้มและเต็มไปด้วยเหงื่อไคล คลิปของเขากลายเป็นกระแสไวรัลในจีน และคลิปนี้ก็ยังเป็นแรงบันดาลใจในความไม่ยอมแพ้ในชีวิตของใครหลายๆ คน เด็กหนุ่มผู้ที่ไม่ย่อท้อและไม่ยอมแพ้ต่อชีวิตที่ลำบาก ตอนนี้น้องเขาได้เบิกบานไปทั่วโลก ดูแล้วยิ้มตามเลย ถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ